สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว iPad gen 8 นะครับ อันนี้ซื้อมาสำหรับการใช้งานเนาะ ก็เดี๋ยวคร่าวๆสำหรับแกะกล่องเนี่ยทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ผมซื้อมาเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi 128 กิก นะครับ Wi-Fi 128 กิกสีดำเป็นสี Space Gray นะครับ ก็คือสีดำนั่นแหละเนาะ แต่ด้านหลังจะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ซื้อมาคู่กับตัวของ Apple Pencil นะครับ เจนแรกเนาะที่เราใช้กันดีนะครับ ก็คือ Apple Pencil เจนแรกนะครับ ภายในกล่องนะครับที่มีแถมมาเนาะก็ของ Gen 8 เนี่ยจะพิเศษเลยก็คือจะแถมตัวของอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นอะแดปเตอร์ Fast Charge 20 วัตต์นะครับของ iPad เนาะก็ถ้าใครที่ใช้ iPhone อยู่นะครับที่รองรับ Fast Charge เนาะก็สามารถใช้ตัวนี้เนี่ยไปได้เลยนะครับ ก็ถือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับในส่วนของ iPad นะครับผมซื้อมาพร้อมกับ Apple Pencil เนาะที่จะรีวิวก็คือเป็นเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับ เป็นการใช้งานทั่วไปเนาะของผมเนี่ยไม่ใช่นักศึกษานะครับ เป็นซื้อมาเพื่อการทำงานโดยเฉพาะเลยนะครับ การทำงานหลักๆก็มีในเรื่องของการจดโน้ตนะครับ ในเรื่องของตัดต่อวิดีโอบ้าง ในเรื่องของการดู YouTube นะครับ ดูหนัง Netflix เนาะก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับจะมารีวิวทั้งตัวของข้อดีและข้อเสียเนาะนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยละกันนะครับ ก็สำหรับ iPad ตัวนี้นะครับหลักๆเลยที่ผมใช้งานสำหรับการทำงานเนาะก็จะเป็นในเรื่องของการจดโน้ตนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมใช้ตัวของแอปพลิเคชัน OneNote ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะจดในเรื่องของการทำงานต่างๆนะครับ ซึ่งก็จดได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้เปลี่ยนมาเป็นตัวของ Good Note แทนแล้วนะครับ ได้เปลี่ยนมาเป็นตัวของ Good Note แทนแล้วนะครับสำหรับการจดเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือสามารถจดได้แบบลื่นไหลตามปกติของ iPad นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับอันนี้ผมจะไม่ได้จดแบบเน้นสวยงามอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือเป็นการจดแบบใช้งานทั่วไปนะครับ ก็การใช้งานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับ สิ่งที่พบเจอเนาะเวลาที่เราเขียนลงไปเนี่ยเราจะได้ยินเสียงแบบกึกๆนะครับเป็นเสียงแบบกระทบหน้าจอเนาะของผมเนี่ยติดเป็นฟิล์มกระจกนะครับเห็นหลายๆเพจเนาะเขาก็แนะนำนะครับว่าให้ติดเป็นตัวของเป็นฟิล์มที่เป็นไม่ใช่กระจกนะครับเป็นฟิล์มแบบฟิล์มกันรอยธรรมดานะครับมันจะช่วยลดเรื่องของเสียงไปได้เนาะแต่ผมแบบด้วยความกลัว นะครับด้วยความกังวลว่าแบบมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามันกลัวจะแบบตกกระแทกแล้วจอแตกนะครับก็เลย ซื้อเป็นฟิล์มกระจกมาติด นะครับก็สำหรับ Good Note ก็ใช้งานได้อย่างลื่นไหล นะครับในส่วนของอีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็คือตัวของ Procreate เนาะตัวของ Procreate นะครับที่จะเป็นเรื่องของการวาดรูป นะครับ จะเป็นเรื่องของการวาดรูปก็ สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน นะครับ สำหรับการวาดรูปเนาะ ก็ลื่นไหลเหมือนกัน นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับสามารถลงน้ำหนักเบาหนักได้ตามปกติเลยแต่ผมไม่ใช่สายวาดรูปเท่าไหร่เนาะแต่ก็ลองซื้อมาเล่นดู นะครับว่าการใช้งานมันจะ โอเคแค่ไหนนะครับก็สามารถวาดได้เนาะ โอเค แล้วก็ แอปพลิเคชันตอนนี้ยังลงไปไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูพื้นที่นะครับพื้นที่ก็ ตอนนี้คงเหลืออยู่96นะครับถ้าใครเห็นตรงนี้เนาะจะคงเหลืออยู่ประมาณ96เกือบเกือบ97กิก นะครับที่จะสามารถใช้ได้เนาะผมซื้อรุ่น128กิกมานะครับ โอเค สำหรับการใช้งาน ตอนนี้ใช้มาครบ1อาทิตย์นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสามารถใช้งานได้ปกติ นะครับส่วนในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอเนาะจะยังไม่ได้ลองนะครับแต่เดี๋ยวจะลอง กับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกนะครับว่าการตัดต่อเนี่ยมันออกมาเป็นประมาณไหน นะครับ สำหรับ เรื่องของ ข้อเสียละกันเดี๋ยวผมพูดข้อเสียก่อนเลยละกันเนาะข้อเสียก็อย่างที่บอกนะครับถ้าใครเป็นคนแบบขี้รำคาญเนาะเวลาที่มันแบบ มันมีการแตะอย่างเงี้ยมันจะแบบ ได้ยินเสียงเห็นไหม เราน่าจะได้ยินเสียงนะมันจะกึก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 นะครับก็คือเหมือนกับเรื่องของกระจกจอที่มันไม่ได้เป็นแบบ full laminate เนาะ นะครับเวลาแตะเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงนะครับอันนี้เป็นข้อเสียข้อแรกนะครับสำหรับข้อเสียข้อที่2นะครับข้อเสียข้อที่2ตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเนาะเห็นเขารีวิวกันว่าจอมันจะแบบ มันไม่ใช่ full laminate ทำให้ตัวของชั้นจอเนี่ยมันไม่ได้ชิดกันกับกระจกนะครับแต่พอมาดูเนี่ยมันก็เห็นถึงความต่างเนาะเห็นเหมือนกับรู้สึกว่าตัวอักษรตัวอะไรพวกเนี้ยมันลอยๆนะครับพวกตัวอักษรพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันลอยๆอยู่ นะครับมันก็แปลกๆเหมือนกันแต่ว่าใช้ไปใช้มามันก็ชิน เนาะมันก็มีความชินเกิดขึ้นนะครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาการใช้งานอะไร นะครับสำหรับเรื่องของการวาดรูปการเขียนอะไรเนี่ยมันก็ตามนิ้วมือตามปกติอยู่แล้ว นะครับอันนี้เป็น ข้อเสียอีกข้อหนึ่งเนาะสำหรับข้อเสียถัดไปนะครับ ข้อเสียถัดไปเลยจะเป็นเรื่องของApple Pencil นะครับ Apple Pencil เนี่ย จะเป็นเรื่องของ 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือการจัดเก็บและการดึงมาใช้งานเนาะ อย่างที่บอกถ้าเป็น iPad ในส่วนของถ้าเป็นรุ่นที่เป็น Gen 2 นะครับ ใช้กับ Apple Pencil Gen 2 เนี่ย มันจะสามารถ ติดได้ใช่ไหมมันจะสามารถติดได้นะครับ แล้วก็ชาร์จได้เลย แต่ถ้ามันเป็น Gen 1 เนี่ย เวลาเก็บนะครับ เราต้องเอามาเก็บกับเคสตรงนี้ เนาะแล้วเวลาจะใช้งานแบบเร่งรีบในการใช้งานจริงๆ แบบต้องจดโน้ตแบบรวดเร็วจริงๆเนาะเราจะต้องแบบแงะขึ้นมาจริงๆ มันจะมีปุ่มให้แงะอยู่แหละ แต่ก็ต้องใช้เวลาประมาณนึงเนาะในการแงะขึ้นมา ความสะดวกมันก็อาจจะไม่เท่าแบบที่แปะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการชาร์จเนาะอย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นการชาร์จแบบรูปแบบเดิมเนาะก็คือการที่เอามาติด เสียบตรงนี้ นะครับ มาเสียบตรงนี้มันก็จะขึ้นชาร์จนะครับ การชาร์จเนี่ย ถือว่าน่าเกลียดเนาะ แต่ก็ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ถือว่าใช้ได้ เพียงแต่อาจจะต้องแบบระวัง นะครับ ไม่ให้แบบไปกระแทกอะไรเนาะทำให้ Apple Pencil ตรงหัวเนี่ยอาจจะหักได้ นะครับ สำหรับปัญหา Apple Pencil ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครใช้จนชินเนี่ยก็อาจจะมองว่าแบบมันไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรที่แบบใหญ่โตเท่าไหร่ เนาะอาจจะไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรที่ใหญ่โตเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของการชาร์จนะครับ การชาร์จตรงนี้ก็ชาร์จได้รวดเร็วอยู่เนาะแล้วก็ในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ เราต้อง เอาตูดมาเสียบอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ แต่ไม่ได้ต้องเสียบตูดทุกครั้งเนาะถ้าเราเปิดบลูทูธเอาไว้ นะครับ ถ้าเราเปิดบลูทูธเอาไว้เนี่ยพอมาครั้งต่อๆไป นะครับพอมาในครั้งต่อๆไปเนี่ยเราก็จะสามารถ ใช้งานได้เนาะโดยที่ ดึงออกมาก็เขียนได้เลยนะครับ ไม่ต้องเชื่อมต่ออะไรใหม่ นะครับ อันนี้เป็นสำหรับ Apple Pencil เนาะ ก็ถ้าใครจะซื้อ iPad ก็แนะนำนะครับ Apple Pencil มาด้วยเลย ถ้าจะซื้อมาแบบวาดเขียนอะไรแบบนี้นะครับ ก็คุ้มแน่นอน เนาะสำหรับแอป ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ผมก็ลงไปไม่กี่แอปนะครับ เรื่องรูปเรื่องอะไรก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะเท่าไหร่ นะครับ เรื่องของความสว่างหน้าจอเนาะผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าไม่ได้แย่ความคมชัดความอะไรก็ถือว่าไม่ได้แย่ ทดสอบกับการดู Netflix ละกันเนาะอันนี้เรื่องใหม่เลย นะครับ สมมุติว่าดู ดูหนังนะครับ มันก็ เห็นได้อย่างชัดเจนอยู่ นะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนอยู่เนาะแล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับจอที่เป็นจอ IPS นะครับ จอที่เป็น IPS เราน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่ามัน เรื่องของสีดำเนาะมันไม่สนิททำยังไงมันก็ไม่สนิทแหละ ทีนี้ไอการดูหนังที่มันมีสีดำอย่างเช่นซีรีส์ใน Netflix เนี่ย มันก็มีปัญหา นะครับ มันอาจจะมองไม่เห็นในบางจังหวะเนาะ นะครับ เรื่องของสีแต่ว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสจุดนี้มากก็ถือว่าโอเคผ่าน นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งด้วยสัดส่วนจอที่มันรูปแบบเก่าเนาะ มันจะมีขอบบนขอบล่างเนี่ยเหลืออยู่เยอะพอสมควรนะครับ เพียงแต่ว่าถึงแม้เราจะใช้ iPad Air นะครับ iPad Air 4 หรือว่า iPad Pro ก็ตามเนาะ มันก็ยังมีขอบบนขอบล่างอยู่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะน้อยกว่ารุ่นนี้นะครับ แล้วภาพก็อาจจะดีกว่า แต่ถ้าไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสอะไรมากเนี่ย ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับ ในส่วนของลำโพงเนาะ นะครับลำโพงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ตอนแรกอะไม่ได้คิดอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีลำโพงอยู่แค่ด้านนี้ด้านเดียวเนาะ2ตัวแต่ว่าเป็นด้านเดียว นะครับ ถ้าเป็น iPad Air 4 เนี่ยมันจะเป็น 2 ด้านนะครับ เป็นบนกับล่างเนาะ เวลาเรา ฟังเพลงหรือดูหนังเนี่ย เสียงมันจะออกแค่ด้านเดียวนะครับ มันออกด้านเดียวทำให้ความสเตอริโอของมันมันแปลกๆอ่ะ เหมือนเราฟังแล้วเสียงมันมาจากด้านเดียวนะครับ แต่ ผมไม่ค่อยได้ใช้ลำโพงเนาะ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร ผมใช้เป็นตัวของหูฟังตลอด นะครับ ก็ อย่างที่รู้กันดีเนาะของเนี้ยของ Gen 8 เนี่ยมันก็ยังมีตัวของหูฟัง รู 3.5 มาอยู่นะครับ แล้วก็หรือใครที่จะเสียบเป็น Lightning ก็ได้ นะครับ แต่ของผมเนี่ยใช้เป็น AirPods เนาะ ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของลำโพงอะไร นะครับสำหรับ YouTube ก็เช่นเดียวกันนะครับภาพจออะไรต่างๆเนาะ มันก็จะแบบ มีเว้นขอบบนขอบล่าง นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ผมไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยเนาะ พวก ROV อะไรพวกนี้ไม่ได้เล่น ก็จะมี Genshin นะครับ Genshin เนี่ยเล่นบ้าง แต่ก็ไม่ได้เล่นแบบ ไม่ได้เล่นประจำ ไม่ได้เล่นต่อเนื่อง นะครับ ก็เอาไว้เล่นแบบเล่นฆ่าเวลาอะไรประมาณนี้ ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ อยู่ในระดับที่เล่นได้เนาะ ปรับกราฟิกอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าปรับ frame rate เนี่ยผมปรับเป็น 60 frame rate เนาะ มันก็จะสามารถเล่นได้อยู่ นะครับ ความไหลลื่นความอะไรก็ถือว่าโอเค เล่นมาก็ยังไม่เจออาการกระตุกอะไร นะครับ ความร้อนของตัว iPad เนี่ยก็ไม่ได้ร้อนเร็วนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ได้นานอยู่นะครับ ไม่ได้หมดเร็วขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวผมรอเชื่อมต่อสักครู่หนึ่งนะครับ เนาะ ถ้าเป็นการเปิดเสียงเล่นเกมอาจจะขัดใจหน่อยหนึ่งเพราะว่าลำโพงมันออกแค่ด้านเดียว นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test เล่นๆให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบ จะซื้อมาแล้วแบบอยากจะมีเล่นเกมสักนิดนึง เนาะ อยากจะมีเล่นเกมสักนิดนึงนะครับมันก็ยังสามารถเล่นได้ ผมเลเวลไม่เยอะเนาะเพราะว่าผมแบบไม่ค่อยได้เล่นบ่อยเท่าไหร่ เนาะโอเค รอดไหมเนาะ โอ้โห
Shadows of fate.
ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่คนที่แบบเล่นเก่งอะไรมากนะครับ อุ้ย
That's gonna hurt in the morning. Written in the stars.
โอเค เจนชินก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมปรับเป็น 60 frame rate ไว้นะครับ ก็ เดี๋ยวดู การตั้งค่าเนาะ ผมก็จำไม่ได้ละว่า มันเปิดอะไรยังไงตรงไหน นะครับ การตั้งค่าเรื่องของกราฟิกเนาะ การแสดงผล คุณภาพกราฟิกเป็นแบบปรับเองนะครับ ปรับเอง ผมเลือกเป็นปรับเองเนาะ แล้วก็ frame rate ผมเลือกเป็น สูงนะครับ frame rate เป็น 60 frame rate นะครับ ถ้าคุณภาพกราฟิกเนี่ย สูงมันก็ได้เนาะ สูงสุด ถ้าเป็นสูงสุด ก็ได้นะครับ เป็นระดับสูงสุดก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็จะเห็นรายละเอียดอะไรชัดเจนนะครับ แต่เพียงแต่ว่าผม ก็ยังไม่ได้ลองเนาะว่ามันจะมีการแบบกระตุกอะไรไหม เวลาที่แบบมีฉากต่อสู้มีฉากอะไรแบบนี้ นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าปรับเป็น ในระดับเนี้ย ระดับที่ กราฟิกนะครับ เป็นแบบปรับเองเนาะ ให้มันแบบ เปลี่ยนแปลงเองนะครับ แต่ว่าเราเน้น frame rate เป็น 60 เฟรม เพื่อความไหลลื่นก็ถือว่าเล่นได้ลื่นไหล นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ โอเค ก็จบไปสำหรับ ทดสอบเกมเบื้องต้น นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องของแอปที่มีการใช้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวแยกอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เท่าที่สรุปเนาะของสำหรับตัว iPad gen 8 นะครับ ในการซื้อมาทำงานเบื้องต้นนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นงานที่แบบมีการใช้งานหนักมากเกินไปเนาะไม่ได้เป็นตัดต่อ 4K โหดๆหรือว่าแบบ ต้องการที่จะดูหนังที่มันแบบ ความละเอียดสูงมากๆนะครับ ดูหนังแบบชัดเจนมากๆเนาะหรือว่าแบบเป็นสายวาดรูปที่แบบวาด Procreate หลายๆ layer เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเอาอยู่นะครับ ยังสามารถทำได้อยู่เนาะ ก็เป็นการทำงานพื้นฐานทั่วไปนะครับ ใช้จดโน้ตใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ในพื้นฐานนะครับ แต่งรูปอะไรก็ได้ตามปกติของ iPad เนาะคือความแรงมันแรงอยู่ นะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงสุดๆเนาะก็สำหรับใครที่ ต้องการจะใช้ iPad เนาะแต่ว่ามีงบจำกัดนะครับ ก็แนะนำเป็น iPad Air เอ้ยไม่ใช่เป็น iPad gen 8 ตัวนี้ได้เลยนะครับ